อันนี้ห้องที่เราพักใหม่นะคะ Cape Dara เมื่อกี้เราอยู่เซ็นทราด้านนู้น เซ็นทราด้านโน้น ตึกสีส้มๆตึกช้างคู่อันนี้เซ็นทราค่ะ อันนี้เราย้ายมาใกล้ๆกันนะคะ มุมนี้ก็สวยค่ะ
เข้าบ้านก่อน
ถ่ายวิวห้องถ่ายวิวห้อง
เอ้าเขาก็ต้องไปดิ เออเขายังชั่วเข้ามาเย็นหน่อย
อันนี้ห้องน้ำเขาเปิดนะคะใครอยากเข้าตอนนี้ก็โป๊ไปหน่อย
ไม่โป๊
เหมือนเพิ่ง renovate เลย
เอาเมื่อกี้นี่ตอนไอ้ไอ้
ตอนนี้อยู่ที่ชายหาดโรงแรมเชฟดาราโรงแรมเราอยู่ฝั่งนี้นะคะ มีสระว่ายน้ำด้านบน นี่ชายหาดค่ะว้าวมีคนไปอยู่บนหินด้วย อันนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วค่ะ มุมนี้สวย ลมพัดแรงมาก โบกมือหน่อย ลมแรง มุมสวยนะคะที่ห้องพัก
อืมสวยจริง
นี่ตรงนี้เขาเล่น เขาเรียกเล่นอะไรป้อมที่มีร่มชูชีพอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยถามฟ้านะมันเป็นมันเป็นแพไหม
อันนั้นสำหรับเอ่อเรือลงไอ้นี่ลง
อ๋อที่เออชูชูอ๋อที่ชูชีพลงเหรอ
ชูชีพลง อ่า วิวดีมากเลยค่ะตรงนี้ วิวหลังห้องพักนะคะ
เกดกระดูนู่นมันเป็นเกาะอะไรมีมันมีเหมือนน่ะ
เนาะ
เหมือนเป็นแผ่นดินนะ
เออเหมือนมีเจดีย์โผล่เนี่ย
เออเออสวยนะ
นี่มันคืออะไรเนาะ เนี่ยเหมือนมีเจดีย์โผล่อาจจะเป็นเรือก็ได้ค่ะ อยู่กลางน้ำ
แล้วเกาะล้างก็คืออันนี้เนาะ
ใช่ตรงนี้เราเห็นป้ายพัทยาเลยนะคะ
เออ
ป้ายพัทยา
ไอ้พัทยาเนี่ยมันอยู่โซนของพัทยากลางไหม
ถามไม่รู้
แกต้องรู้สิแกมาบ่อย
อ๋อตรงนี้สวยแต่ป้าบอกว่าที่ เกาะนั่นเลยไปจะเป็น พัทยาปาร์คใกล้ๆคอนโดป้อม
อ้าวเหรอถึงแล้วเหรอ
ตรงนี้คือเทอร์มินอลค่ะ
แต่ แต่เนี่ย
ตรงนี้คือเทอร์มินอลนะคะนี่เทอร์มินอล ห้องพักเราอยู่นี่ค่ะ ตรงนี้เขาเล่นกันสนุกสนาน เราพักอยู่ที่ ดาราเคป เคปดารา มุมหลังห้องสวยมากเลยค่ะ เห็นเขาเล่นร่มชูชีพแล้วใช้เรือลาก ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะถ่ายใกล้ๆ อ่ะ สวยมากเลย เมื่อตอนที่ว่ายน้ำอยู่เยอะกว่านี้นะ อันนี้คือน้อยลงละ แต่ยังพอมีให้เห็นอยู่ สวยค่ะ นี่ป้ายพัทยานะคะ ป้ายพัทยา นี่คือ Terminal นะคะ Terminal Twenty One สวยมาก มุมนี้สวยมากเลย เห็นก็เล่น ลมชูชีพด้วยค่ะ อันนี้ป้ายพัทยานะคะ มีกิจกรรม แบบนี้เนาะน่าสนุก มุมนี้สวยค่ะ อันนี้อยู่ด้านหลังโรงแรมนะคะ เราพักอยู่ที่ Cape Dara เนี่ย ส่วนนี้ค่ะ อันนี้คือโรงแรมที่เราพัก สูงมาก นี่ชื่อโรงแรมนะคะ Cape Dara โอ้ยผมปลิวเลย